สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราพา ท่านผู้ชมมาที่บ้านท่าทองนะคะ บ้านท่าทอง ตำบลท่าทอง อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ โทษนะ <coughs> คือบ้านท่าทองเนี่ยเขาอาชีพหลักๆเขาก็คืออะไรฮะ ปลูกละมุดค่ะท่านผู้ชมละมุดเป็นละมุด ละมุดกรอบผิวบางนะคะละมุดกรอบผิวบาง อร่อยนะคะเวลาสุกเขาก็จะไม่ไม่เละนะคะเนื้อเขาจะแน่นแล้วก็กรอบ นะดูเหมือนว่ามันดิบอะแต่มันไม่ดิบนะคะมันสุกแล้วเวลาบีบเนี่ยแทบจะไม่ ไม่เป็นรอยบุ๋มไปเลยนะคะแต่เขาถือว่าสุกนะคะเขาเป็นละมุดกรอบนะคะเป็นละมุดกรอบมากเลยเอ่อเหมาะในการขนส่งอะท่านผู้ชมค่ะ เหมาะในการขนส่งมากเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเนี่ยแก่นะคะท่านผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เออบางคลิปเราถ่ายไปละ อ่าฮะ ละมุดทั้งนั้นเลยนะคะสวนละมุดทั้งนั้นเลยนะคะทั้งซ้ายและขวานะคะ คือชาวบ้านแถวนี้เขาจะปลูกเขาจะปลูกละมุดเนี่ยฮะเป็นอาชีพหลักนะคะ คือแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะมาเก็บละมุดไปนะตั้งส่วนมากก็ช่วงเช้านะผู้ชมค่ะช่วงเช้าเนี่ยแหละแต่ถ้าวันไหนร่มๆเนี่ยนะคะเขาก็จะจะเก็บบ่ายได้ด้วยนะคะถ้าเป็นของเขาเองเนี่ยเขาก็ส่วนมากจะเก็บเช้าบ่ายอะไรเงี้ย นะคะ แต่ถ้าเขารับจ้างเนี่ยนะคะก็มีคนรับจ้างนะคะ เก็บละมุดเนี่ยก็ส่วนมากเขาจะเก็บแค่ช่วงเช้าเพราะว่าอากาศมันร้อนไงคะ อือฮึร้อนมากๆเนี่ยนะคะ พอพอพอเข้าสวนละมุดแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็เหมือนเหมือนอยู่ในในในเตาอบแหละ นะเพราะละมุดมันเบียดกันเห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ ทรงพุ่มเขาเนี่ยจะเบียดกันเลยเนี่ยเขาก็ปลูกระยะห่างอยู่นะ หลายเมตรอยู่นะคะ สี่ห้าเมตรอยู่อะแต่ว่าเวลาเวลาเขา เขาเป็นพุ่มไงคะท่านผู้ชม พุ่มเขาจะชนกันเลยผู้ชมค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เขาจะชนกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะชนกันหมดเลยระยะห่างห้าเมตรก็จริงอ่ะแต่มันจะชนกันเวลาเวลามันมันเจริญเติบโตเต็มที่นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นละมุดที่ว่าอายุยังไม่เยอะไงฮะ ประมาณสี่ห้าปีอะไรประมาณนี้นะคะแต่ดินเขาดีไงแถวเนี้ยเขาเป็นดินลุ่มแม่น้ำยมท่านผู้ชม ลุ่มแม่น้ำยมนะคะ เนี่ย น้ำก็สามารถจะท่วมถึงได้เวลาหน้าน้ำนะคะ เวลาหน้าฝนหน้าน้ำนี่แหละนะ น้ำก็สามารถจะท่วมได้คือจะมาตามคลองตามหนองอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าท่วม ท่วมมากไหมก็ไม่ท่วมท่วมไม่มากช่วงนี้นะคะเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อนๆเนี่ยน้ำจะท่วมเยอะมากเพราะเขามีแม่น้ำลำคลองเนาะเยอะไงทีนี้ช่วงนี้ก็ตื้นเขินแล้วก็ทำระบบชลประทานไงคะเขาก็เลยไม่ ไม่ท่วมเท่าไหร่นะคะ เนี่ย ละมุดนี่เห็นไหมฮะ เขาก็จะโตนะคะ ให้ให้ผลผลิตแล้ว คือบ้านหมู่บ้านนี้นะคะเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจทางด้าน ปลูกละมุดนะละมุดนะคะเนี่ยให้ผลผลิตคือชาวบ้านแต่ละบ้านเนี่ยส่วนมากก็จะปลูกละมุดไว้นะคะ ห้าไร่สิบไร่อะไรเงี้ยนะคะแต่เขาเยอะที่เขาเยอะนะคะ ที่เขาเยอะมากๆนะคะ ดีมาเยี่ยมมาเยี่ยมพี่สาวนะคะ ก็เลยมาถ่าย YouTube ให้ท่านผู้ชมชมนะคะเนี่ยแล้วเขาเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจนะคะ เขาจะมีรายได้รายได้จากการขายละมุดเป็นหลักนะคะก็คือทำนาด้วยทำอะไรด้วยอ่ะแต่ละมุดเขาจะเป็นงานหลักนะคะ แล้วสนามบินสวรรคโลกก็อยู่ที่ ที่บ้านนี้ค่ะที่อำเภอสวรรคโลกนี้ค่ะ อ่า โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ใครสนใจจะปลูกละมุดนะคะ ก็ก็มาเยี่ยมชมนะคะใครต้องการจะทำสวนละมุดเนี่ยนะคะ ก็มาเยี่ยมชมที่ที่บ้านท่าทอง ตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ เยอะมากๆนะคะเป็นแหล่งเลยล่ะถือว่าเป็นแหล่งใหญ่เลยล่ะในประเทศไทยนี้นะคะถ้าเป็นพวกละมุดนะคะ โดยเฉพาะละมุดพันธุ์กรอบกรอบหวานกรอบนะสุกแล้วไม่เละนะของจังหวัดสุโขทัยนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะเหมือนฝัน channel ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ